สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dreadout นะครับ part นี้เป็น part ที่ 3 แล้วนะหลังจากตอนที่แล้วก็เราเข้ามาในโรงเรียนลึกลับนะครับในเมืองแบบว่าไม่มีคนอยู่นะคนน่าจะย้ายออกไปกันหมดมันแบบถูกทิ้งร้างอะครับเราเข้ามาปุ๊บพอตกตอนกลางคืนเพื่อนเรานะครับมีครูแล้วก็มีเพื่อนผู้ชาย2คน3คนนะผู้หญิงอีกคนนึงเข้าไปสำรวจนะครับแต่ยังไม่ออกมาเลยครับจนถึงตอนกลางคืนตอนนี้เราต้องไปดูพวกเขานะครับก็เราอยู่กับอีระนะ ครับ
What's wrong, Lynn?
อะไรอะลินเราชื่อว่าลินนะลินดาครับอันนั้นก็อีระอีระไม่มากับเราหรอไปเช็คเพื่อนกันหน่อยดีกว่าเพื่อนเราหายไปไหนก็ โอเคอ๋อมันตัดฉาก
Holy crap.
โอ้บ้าเอ้ยมันเหมือนกับ
That was like some kind of crazy museum tour or something.
เหมือน พิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างหรืออะไรสักอย่างอะ
What the? It's already dark out?
เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย มันมืดแล้วเหรอ
How long were we in there
Wow.
เรา
anyway?
It really is getting late.
อยู่ในนั่นนาน ขนาดไหนเนี่ยเรามันเริ่มดึกแล้วเนี่
Okay, kids,
ย
gather round. It's time to head back.
โอเคเด็กๆกลับไปเถอะ เดี๋ยวนะขาดไปคนนึงไม่ใช่เหรอ
Hey, where's Yayan?
เฮ้ยยายันหายไปไหนอะ
Ah, oh, crap.
โอ้บ้า เอ้ย
Where the heck did he run off to now?
มันเดินไปไหนแล้ววะเนี่ย โอเคแล้วไอ้นี่มันก็ ดอนนี่นะครับมันไปตาม ฉันก็ไม่รู้สินะ ยายันหายไปแล้วนะครับเกิดเรื่องพิลึกเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราก็เข้าไปกันหมดเลย แม่งเอ้ย อะไร
Yan!
ยันเฮ้ย
Hey!
ยัน
Yayan!
ยายันยะยาน
Yayan! Yayan!
ยายอนนะ
Try calling his phone.
ลองโทรเข้าโทรศัพท์เขาดิ
I'm trying to right now, Miss Siska.
หนูพยายามอยู่ค่ะมิสซิสกา สัญญาณไม่มีคืนแน่กูว่านะ
Yan!
ยาน ยายอน
Yayan!
What อีละ อีสัตว์อีละ เฮ้ย อีละอีละอีละถูกสิงนะครับทุกคนชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ยแล้วคนอื่นจะรู้ไหมน่ะ What อ้าวทุกคนหายไปกันหมดนะ ออกไม่ได้ด้วย ไม่ออกครับมันติด แม่งอีล่าถูกสิงอะทุกคน โอ้โห บ้าบอจริง ทำไมทำอย่างนี้กับฉันทำไมถึงทำกับฉันได้ Back to school ครับ อาทิตย์อัปเดตแล้วไหนดูดิ What to do นะครับหนังสมุดเราบอกว่าคนอื่นอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละแล้วประตูข้างหน้ามันปิดไว้อย่างแน่นหนานะครับมันต้องมีทางออกจากที่นี่สักทางแหละจ้ะ แล้วไม่มีอะไรเลยแค่นั้นแหละ ผมว่าเราต้องเดินสำรวจไปเรื่อยๆแล้วแหละทุกคน Holy shit บรรยากาศ แน่งหน้าขนลุกมากผมว่าเราจะไปทางไหนก่อนดีอะผมว่าเรา สำรวจชั้นล่างให้หมดก่อนดีกว่างั้นเราไปทางซ้ายนะครับไปทางซ้ายก่อน เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรไหม What What เสียงเพื่อนเรานะครับทุกคน What ในห้องนี่เหรอ Take this key please เดี๋ยวนะมันเหมือนความทรงจำจาก part ก่อนๆเลยนะครับ คืออะไรไม่รู้เหมือนเป็นลางปะว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยทำไมกูเย็นในเยือกวะเนี่ย ผมว่าเราไปทางขวาดีกว่าครับทางซ้ายมีประตูที่ปิดไว้ผมว่า เราต้องเดินทะลุออกมาเปิด ทางนี้ล่ะ ประตูล็อก แล้วก็มีอะไรขวางอยู่ไม่รู้โต๊ะเก้าอี้ ผมว่าเราขึ้นข้างบนดีกว่าทุกคนมันไม่มีทางไปต่อแล้ว แล้วตรงนี้อ่ะ อ๋ออันนี้ทางออกแล้วเราก็เข้ามา ปุ๊บ อัปเดต objective อะไรวะ ดาโน ดูเหมือนว่าประตูทางออกอ่ะจะเปิดไม่ได้แต่มันดูเหมือนว่าจะเป็นทางออกเดียว Holy shit ทางนี้ก็ไปไม่ได้ โอเคดังนั้นขึ้นชั้น2แล้ว เดี๋ยวมีตัวอะไรมา ทำร้ายกูนะ โอ้ my god เสียงอะไรวะเสียงหนูเต็มไปหมดเลย ว้าว ถูกทิ้งร้างนานมากอันนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับภาษาอินโดนีเซีย ทางนี้ล่ะ ถูกล็อกอีกจากฝั่งหนึ่ง โอเค ผมว่ามันมีทางเดียวที่เราต้องไปแล้วแหละทางขวา นะ เนี่ยบันไดทางขวา ทำไมมันเย็นเยือกวะมันขึ้นขอบจอครับทุกคน อ้าว ไปไม่ได้ ให้ไปทางไหนน่ะ เฮ้ Wait what เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีประตูทางข้างหลังด้วยทางนี้ อ๋อโอเคโอเค แม่งเอ้ยอันนี้คือ รวงตู น่าจะเป็นห้องน้ำล็อก What เดินมานะครับแล้วก็เดินมาในโถงทางเดินนะ เว้ย โอ้ โทรศัพท์ หมายเลขส่วนตัวโทรเข้ามาแล้วครับ ลินดา หุย กูว่าแม่งมา แม่งโผล่มาหลังแน่ ไม่ว่ะ อะไรอ่ะ ไม่มี เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงอะไร นะครับ ผมทำตามเสียงมันเลยนะจริงๆ เสียงอะไรวะ กูว่ากูเข้าไปในห้องก่อนดีกว่าวะ ปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงเข้า3 ifs โอ้เสียง ผมว่าต้องมีไล่ล่ากันวะทุกคน กระเป๋านะครับ นั้นไม่มีอะไรแล้วอ่ะทุกคน ไม่มีตัวเลยใช่ไหมอ่ะ ทำไมแดง เฮียกูไปดีกว่า ไปดีกว่าทุกคนไม่อยู่แล้วผมไม่เห็นตัวมันอ่ะ ไหนวะ มันมีอีกแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งไหม แบบถงทางเดินอะไรแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มีนะแต่มันถูกปิดไว้ มันโดนหินถล่ม ผมว่าเราต้องใจดีสู้เสือแล้วว่ะ ไปอย่าไปกลัว มึงมาดิแต่ต้องถืออันนี้ไว้ก่อน เปิดมาจะได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวนะ ตัวอะไรนอนอยู่อ่ะคน ถ่ายแม่งยึดแม่ หา ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย Ghostpedia อัปเดต อะไร หมูหน้าคน บาร์บี้เน็ก นาเกเพส Get Info อ๋อเป็นคนที่แบบว่าโดนมนต์ดำนะครับ โอเค เป็นปีศาจหมูนะครับที่โดนมนต์ดำ Object Update นะกูอ่านก่อน มึงไม่มาพร้อมกันเลยวะ ไหน มันบอกว่ามีกุญแจคล้องอยู่ตรงคอของไอตัวนั่นนะครับไอหมูตอนนะครับ เราต้องหาอะไรมาตัดนะ ตัดเชือกที่คล้องกุญแจอยู่อะ แล้วกูจะไปหามาจากไหนอะ มันเป็นอะไรของมันอะ ห้องน้ำหญิง save แล้ว เสียงอะไรวะ เอาแล้ว มุกห้องน้ำผี ห้องแรกไม่มีอะไร ไม่มีกุญแจ ผมว่าต้องมีกุญแจว่ะสักห้องนี่แหละ ผมว่าห้องสุดท้ายมีว่ะ ไม่มีนะครับห้องน้ำอุ้ยเฮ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 ้ยอ๋อห้องน้ำหลบได้ใช่ What เดี๋ยวนะ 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 เมื่อกี้เห็นอะไรเปล่า ปิดก่อนเถอะปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนไม่ไหวไม่ไหว ไอหมูแม่งก็แบบวิ่งผ่านเลย เดี๋ยวนะ อ๋อมันอยู่ใกล้ๆนี่ใช่ไหม โอ้โหเสียงฮืดฮาดฮืดฮาดมาก มึงวิ่งไปฝั่งซ้ายเดี๋ยวกูจะได้อ้อมไปฝั่งนั้น ไม่ได้แดก ไปเฮ้ยจริงๆนะ มึงให้โอกาสกูหน่อยเหอะ หรือว่าเราต้องถ่ายมันวะทุกคน เฮ้ย มึงไป เอาลงทางแล้ว ขึ้นชั้นสองแล้วจ้า เดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรวะ ผีเหรออ๋อผีกำลังนำทางกูว่างั้น ยังไงก็ได้อ่ะ กูต้องหาอะไรมาตัดเหรอ มันกำลังนำทางกูไปหา กรรไกรหรืออะไรเอา โอ้โหเย็นครับทุกคน มืดมาก แม่งเอ๋ย ทำไมเย็นๆวะแสดงว่าอ๋อถ้าเกิดเย็นๆแสดงว่ามีผีอยู่ใกล้ใช่ไหมผีนำทางอ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย สวัสดีอ้าว เมาส์แม่ง โน้ตนะครับ เดี๋ยวนะ อ่านไงอ่ะ ไฟล์ document เอกสารนะครับ get info การเดินทางปริศนาฉบับที่2นะ แล้วฉบับแรกหายไปไหนวะ วันนี้ฉันโดนจับได้ในขณะที่ฉันทำงานอ่ะ และฉันก็เกือบจะพลาดช่วงเวลาเคอร์ฟิวแล้วก็แบบว่าแบบกลับบ้านกักตัวอะไรอย่างเงี้ยครับดูเหมือนว่าเมืองเนี้ยจะกฎมันจะมีกฎหนึ่งนะครับที่แบบ strict มากก็แบบจริงจังมากกับกฎนี้นะครับ เกี่ยวกับแบบห้ามออกไปจากบ้านตอนกลางคืนวันอังคารครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็มีแบบว่าห้ามออกไปจากบ้านตอนกลางคืนนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่ามีอะไร ห้ามออกไปจากบ้านตอนคืนวันอังคารด้วยนะทำไมไม่รู้ แล้วผีแม่งอยู่ไหนวะ เปิดได้ด้วย โอ้ยไปไหนไปนู่นเหรอ เดี๋ยวนะทำไมเมาส์ไม่แปลกๆวะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนห้องสมุดนะ ดีได้ไหมไม่ได้ เหมือนว่าไอเทมที่เก็บได้มันจะแบบว่า มีอะไรเรืองแสงอยู่รอบๆนะครับ เสียง เปิดไป อ้าวเมื่อกี้ผีเหรอ ตัวบ้าเลยวะน่ะถ่ายแม่ง ถ่ายมันดิ ตัวร้ายตัวร้ายถ่ายมัน ไม่ถ่ายวะอ๋อเลย ฮะ ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปใช่ไหม ไปไหนของมันละกูไปละว้ายกูไปละว้าย อุ้ยเฮ้ย โอ้กูไม่อยู่กูไม่อยู่ไปไปไปวิ่งวิ่งโอ้ไอ้เหี้ยตายตายเฮ้ยจริงๆนะ ไม่อยู่แล้วโอ้ จะตายแล้ว ตายครับ หลอกกูซ้ำซาก แตกครับ แม่งเอ๋ยกูต้อง แล้วผีที่มันนำทางกูเนี่ยมึงใช้ไม่ได้เรื่องเลยมึงไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะ อ่าฮะจ้ะ ก็ อีกสักรอบมาอีกสักรอบอีกสักรอบ แม่ง จะร้องไห้ไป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 วิ่งสู่แสงสว่าง เอาให้เปิดหัว อะไร เฮียผีเยอะจัดเลยอะอะไรของมึงเนี่ยกูเริ่มมามึงหลอกกูเลยเหรอ What the fuck โอ้แม่งวาร์ป ไปเฮ้อะจริงๆนะ ไปเฮ้อะ ไปเฮ้อะ ไป มึงมายุ่งอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ยกูจะเข้าห้อง ไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วจริงๆนะ ผมไม่อยู่แล้วครับผมลงไปตั้งหลักก่อนไม่ไหววะ แม่งจะเอากูให้ได้อ่ะ ไอ้เหี้ย อะไรอะไรอะไร เชี่ยแล้ววะเนี่ย Grand Necessity อะไรของมึงนี่ จะบ้าตายเซวูลูป้าอาดามิอินฮูโรมเดอะเวิลด์มันเป็นเด็กที่ฆ่าตัวตายอะครับ แม่ง กูต้องไปหาของจากไหนวะกูถามมาเถอะ ผีแม่งก็ดุชิบหาย Biology ใช่ไหม Biology มีอะไรเก็บไหมเนี่ย โอ้ เหงื่อกูแตกแล้วจริง อ้าวโอ้โหหมูวิ่งผ่านเลย เดี๋ยวทำไมหนาวๆ ตรงนี้เก็บได้นะ What the heck ไฟล์ ลินดาโน้ต ไม่ใช่ document การเดินทางอันที่3นะครับการเดินทางปริศนาอันที่3แบบว่าเมืองนี้นะครับมันจะมีเทศกาลหนึ่งนะครับแบบว่ามีทำพิธีกรรมมีเล่นดนตรีมีเต้นรำอะไรอย่างนี้นะครับคนคนนี้ แบบว่าไปเจอพิธีกรรมหนึ่งนะครับที่แบบว่าเอาสัตว์มาบูชายัญนะครับแล้วคนคนนี้ได้ยินเสียงกรีดร้องได้ยินอะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับแต่ฉันก็ไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมแล้วก็ได้ยินเสียงทำเป็ดเสียงดังนะครับแล้วก็เสียงกลองนะครับฉันคงจะจินตนาการไปเองมั้งแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครได้ยินเหมือนฉันเลยครับก็ประมาณนี้แหละใจความสำคัญนะแต่ตอนนี้กูต้องหากุญแจให้ได้ผีแม่งก็ดุจริงๆแล้ว อันที่หนึ่งแม่งหายไปไหนวะ แม่งอ่านข้ามจริงๆเลยกู อ่าฮะ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรวะไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมได้ยินเสียงมันมีเหมือนผู้หญิง ผีผู้หญิงหรือเปล่ามันอยู่แถวๆนั้น หืดแหดหืดแหดอยู่แถวนั้น What the fuck หา ห้องกระดูก อ๋อ แหวนเป็นแหวนที่มีพลังงานลึกลับนะครับพลังงานเวทอะไรอย่างนี้ เปิดไป เรามาโผล่ข้างหน้าแล้วนะครับ กูได้ยินจริงๆนะ ถ้ามันเป็นแดงๆวะทุกคน กูได้ยินเสียงจริงๆนะเว้ย อีเหี้ย ใกล้ขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามันอยู่ชั้นบนนี่ โอ้โหโอ้โห กูก็ไม่กล้าเดินอ่ะมึงเข้าใจไหมแบบกลัวแม่งโผล่มา อ๋อมันน่าจะอยู่ อ๋อมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นทุกคน มันเห็นเราละ แต่มึงก็มาไม่ได้ มึงถูกตันไว้อยู่ไง อุ้ย อะไร มึงมาเหรอ
โรบินสัน